ได้ทุกคน
นะได้มือ ไม่ไปนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้พักเที่ยงครับมากิน ข้าวอยู่ที่ร้านหนองคลาโภชนาครับนี่มาเจอ น้องๆครับกำลังกินก๋วยเตี๋ยว
มีแต่รูปหล่อครับ
อร่อยไหม
พ่อรวย
อร่อยไหม
อร่อยถ้าไม่อร่อยไม่กินหรอก
โอ้ ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กิน อย่า แต่ทรงผมเท่ด้วย
ผมเท่ครับ
เจ๊กโชว์ดิเจ๊ก
ไม่ได้
โชว์ทรงผมดิ
ครับเราจะเป
ไหนไหนถอดทรงผมโชิว์ถึง
ดทรงผมครับตอนนี้ไล่สดครับ
ถอด
เนี่ยโอ้โห
นี่ดูทรงผม
เดี๋ยวรับประทานครับ
ครับนี่ดูน้องๆครับนี่ มากินก๋วยเตี๋ยวมาเจอพอดีครับอยู่ร้านหนองคลาโภชนา นี่ช่างไหวครับ กำลังสั่งข้าวอยู่ครับ นี่ ช่างนุ
โรได้กี่ตัวนะครับ
ได้
ฮะ
แต่ว่าได้
มันมือ ส่งบ้านห้าตัวมันโคตร ไอ้นุริงยิงมากองแข่งกันนะ
หนูใหญ่อะ
โอ้ สั่งพิเศษนี่
ธรรมดา
ธรรมดาโอ้ อ้าวก๋วยเตี๋ยวคือไม่มีลูกจาก ฮะ ก๋วยเตี๋ยวคือไม่ใส่ลูกจาก โอ้
ใครจะเอาเข่า
สั่งก๋วยเตี๋ยวไงไม่สั่งลูกไม่มีลูกจาก
ใครจะเอาเข่าบ้าง มีเข่าแจกฟรีอ่ะเข่า
เรือ
ตักฟรีเลยเข่าอ่ะ ตักลุกขึ้นใครกินตักฟรีเลย
นี่ หม้ อข้าวมาแล้วครับหม้อเข่ามาแล้ว
ฟรีเลย
หมอเขาหมอข้าว
หม้อข้าวก็หม้อเข่าภาษาหนองไม่งามก็หม้อเข่า
ภาษาบ้านเอง
สาระเอง
ภาษาบ้านอีกนี่แหละ
ตัวไอ้มันคม
ภาษาโคราชนี่แหละหม้อเข่า
โอ้ แต่ว่าชอบของผมไหม
ใส่ยัง ใส่ยัง
โอ้ผม
เดี๋ยวอาหารมาแล้วครับตอนนี้ก็
จ้ะ
จะกินข้าวแล้วครับ
รู้นะว่าผม
ก็คงจบ
ผมไงมือ
ไม่เป็นไรดอก
แค่นี้ครับสวัสดีครับ
อร่อย
มีเวลา